สวัสดีครับ วันนี้เปิดเลนส์ส่องพระกับบารมีพุทธคุณเก้าเจ็ด วันนี้ผมขอเปิดเลนส์ส่องพระกับเหรียญหลวงปู่ทวด รูปไข่ รุ่นแจกปีนังปีพศสองพันห้าร้อยสิบของวัดช้างให้นะครับ คือเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่หลวงปู่ทิมนะครับปลุกเสกไว้นะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ คือพระชุดนี้เนี่ยมีการสร้างออกมาทั้งหมดจำนวนสี่พิมพ์ด้วยกันนะครับ คือเป็นพิมพ์เนื้อ ทองแดง แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทอง เนื้อทองแดงกระไหลเงิน แล้วก็มีเนื้อตะกั่ว มีหูนะครับ คือพระชุดนี้เนี่ย มีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระซุ้มกอแจกปีนัง เนื่องด้วยพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ ท่านได้เคยไปสร้างวัดไทยในประเทศมาเลเซีย ชื่อวัดชัยมังคลาราม และได้นำพระชุดหลวงปู่ทวด นะครับ ซุ้มกอนี้ ไปแจกชาวไทยและชาวปีนัง ในประเทศมาเลเซีย ที่นับถือหลวงปู่ทวด ในโอกาสที่มีการนำกฐินและก็ผ้าป่า ไปทอดที่วัดแห่งนี้ ถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่ง ที่นิยมเล่นหา สำหรับคนที่สะสมหลวงปู่ทวด นะครับ แล้วก็เป็น พระหลักอีกองค์หนึ่งที่มีอยู่ในรายการประกวดเกือบจะทุกงานนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็เป็นพระ ปีลึกนะครับ อายุของเหรียญนี้ ห้าสิบห้าปีนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ทัน หลวงปู่ทิมนะครับ ทันหลวงปู่ทิม เพราะหลวงปู่ทิม ได้ทำ พิธีปลุกเสก นะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ นะครับ วันนี้เลยผมนำมารีวิวท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเหรียญเหรียญกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อ กระไหลเงินนะครับ กระไหลเงิน นะครับ เป็นเหรียญแจกปีนางปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะจะมีลักษณะ รูปเหรียญเหมือนกับ รุ่นปีสองพันห้าร้อยสองนะครับ นะครับ จะเหมือนกับรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสอง ถ้าไปดูแล้วคือลักษณะของเหรียญการออกแบบนะครับ เหมือนกันนะครับ จะเหมือนกัน นะครับ คือด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ หลวงปู่ทวด นั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิ ด้านด้านด้านบนนี่ก็จะเป็นยันของหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นยันหลวงปู่ทวด ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นชื่อ หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็วัดช้างให้นะครับ นะครับ อยู่ในอยู่ใน วง ของ ซุ้มไข่ปลานะครับ อันนี้เป็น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 ไข่ปลา ซึ่งจะเหมือนกับรุ่นปีสองพันห้าร้อยสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นเหรียญปั๊ม นะครับเหรียญปั๊ม นะเหรียญปั๊ม จะมีร่องรอยจะเห็นร่องรอยการปั๊มเหรียญนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับ เหรียญชัดเจน นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น หลวงปู่ทิมนะครับ หรือท่านพระครูวิสัยโสพลนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่สวยนะครับสวยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ อายุก็ณปัจจุบันนี้ก็ห้าเหรียญนี้มีอายุประมาณห้าสิบห้าปี นะครับห้าสิบห้าปี หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับอันนี้ทันท่านนะครับเพราะฉะนั้นพุทธคุณ ก็ไม่ต่างจากรุ่นแรกๆนะครับแต่ราคา ไม่ไม่ไม่แพงเหมือนรุ่นแรกๆนะครับยังพอที่จะหาเก็บได้นะครับหาเก็บได้ แล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักนะในการประกวดพระเครื่อง ทุกครั้งก็จะมีรายการนี้นะ นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการ รีวิว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ใดสนใจที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่หน้าจอ ได้นะครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ